สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายปีนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะ ภาพรวมนะคะในปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ ราศีมิถุนนะจ๊ะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ คุณสามารถดูได้ทั้งลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ รู้ดวงก่อนนะคะ เราจะได้ เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตเนาะ ถ้าอะไรดีเราจะได้แบบพยายามต่อเติมสิ่งนั้นต่อไป ถ้าอะไรมีอะไรต้องระมัดระวังนะคะ เราจะได้ แก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ ในช่วงปีพุทธศักราช 2568 นี้นะคะ ในช่วงเวลาของต้นปีเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการสะสางปัญหานะคะ หรือว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะ ที่มันค้างมาจากปีพุทธศักราช 2567 นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีอุปสรรคหรือบททดสอบเข้ามาเนี่ย เพื่อจะทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะคะ ก็เป็นจุดจังหวะเวลาที่หลายๆอย่างของคุณเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าก้าวหน้าขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ การงานธุรกิจการค้านะคะ ถือว่าเป็นจังหวะเวลาดีๆ โดยเฉพาะตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเดินหน้านะคะ ได้รับในเรื่องราวของโอกาสนะคะ จังหวะเวลาต่างๆนะคะ อยากจะติดต่ออยากจะทำอะไรถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับตัวตนของชาวมิถุนทีเดียวนะ บางคนอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ในเรื่องราวของครอบครัวนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ มันจะอาจจะเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อจะทำมาฝึกฝนตัวเรานะให้เราเติบโตขึ้นนะคะ หรือว่าอะไรที่มันจะต้องจบลงไปนะคะ อะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ เพราะมันมีไพ่ของเรื่องราวของการตัดสินใจต่างๆนะ อาจจะเป็นการจบลงไปในนะ มันอาจจะถูกกำหนดมาแล้วนะคะ โดยเบื้องบนนะคะ มันจะต้องจบไปเพื่อคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะ คือ ครึ่งปีแรกนะคะ การงานอาจจะเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะต้องแบบหลุดออกจาก safe zone นะคะ กล้าคิด กล้าทำ ลงมือทำ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ชิลนะคะ แล้วก็ ยอมเหนื่อยตอนต้น แต่คุณก็จะสบายตอนปลาย ถือว่าคุ้มค่านะคะ กับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงลงไปนะคะ มีเขาเรียกคุณจะได้รับโอกาสจากผู้คนด้วยนะคะบางทีก็เข้ามาโดยที่คุณเองไม่ได้ตั้งใจอะค่ะแต่คุณก็ต้องกล้าที่จะนำเสนอตัวเองไม่หยุดนิ่งนะคะโดยเฉพาะท่านไหนที่ทำงานอิสระเนี่ยนะคะต้องไม่อยู่ใน safe zone นะคะเหมือนกับสิ่งที่คุณคิดคุณก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะแล้วก็เป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ว่าปีนี้คุณจะทำอะไรในปีพุทธศักราช 2518 ขอให้คุณดำเนินนะคะในสิ่งที่อยากจะทำนะคะมันก็จะถือว่าเป็นจุดสร้างจังหวะดีๆให้กับคุณค่ะนะ ทีนี้คนที่มีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะคะในปี 68 เนี่ยนะคะ2568 คือการถึงการเคลียร์นะคะเคลียร์ปัญหาต่างๆกล้าตัดสินใจนะคะ กล้าที่จะทำอะไรลงไปนะคะสิ่งไหนที่ไม่มีความสุขต่อใจนะคะเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือทำให้คุณไม่เป็นตัวตนกับตัวของคุณเองนะคะหรือบางทีความรักเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ ร้องไห้บ่อยมากนะคะหรือว่าคนคนนี้ทำให้คุณเจ็บช้ำบ่อยมากที่ตรงนั้นมันอาจจะไม่เหมาะกับเราแล้วนะคะก็มันอาจจะเป็นการมองหารูปแบบใหม่ๆของชีวิตของเรานะคะ คุณเองอาจจะเจออุปสรรคหรืออิทธิพลของคนที่ของคุณที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะเขาเข้ามาทดสอบอะไรคุณนะในช่วง ครึ่งปีแรกนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่า มันเหมือนกับ คุณอาจจะรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะเหมือนไม่มีแรงนะคะที่จะไปสู้กับเขานะคะยิ่งสู้ยิ่งดื้อดึงนะคะยิ่งดื้อรั้นมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บปวดเข้าไปอีกนะคะหรือว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรดีขึ้นนะคะก็การรับมือก็คือบางทีเราก็ต้องยอมปล่อยให้มันเป็นไปนะคะปล่อยให้มันเป็นไปค่ะเพราะยิ่งถ้าเรายิ่งฝืนนะคะมันก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกนะคะ เหมือนกับธุรกิจการงานการค้าบางอย่างนะคะถ้าคุณรู้สึกว่า มันถึงจุดที่คุณรู้สึกว่ายื้อไม่ไหวแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นจุดที่มันจะต้องปล่อยไปได้ด้วยนะคะมันเป็นไปในลักษณะแบบนี้เพื่อเราจะได้ตั้งหลักใหม่หาทิศทางใหม่ตั้ง เพื่อจะได้เดินไปข้างหน้าต่อไปอะค่ะ มันเหมือนเป็นอิทธิพลบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมปล่อยเพื่อให้มันเดินหน้าต่อไปได้อะค่ะส่วนท่านไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องราวของครอบครัวปัญหาครอบครัวเรื่องมรดกนะคะเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะคะเรื่องที่ดินนะคะก็น่าจะมีการไกล่เกลี่ยรอมชอมกันได้อย่างลงตัวนะคะแล้วก็อาจจะมีการ ยอมบ้างถอยบ้างนะคะแต่ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสบายตัวขึ้นทีเดียวค่ะนะเอาล่ะครึ่งปีหลังนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเวลาของการโดดเด่นของคุณนะคะในเรื่องเกี่ยวกับของการงานการเงินชีวิตนะคะปัญหาต่างๆที่บอกว่าถูกเคลียร์ออกไปแล้วนะคะที่ท่านที่แบกรับมาก็จะเป็นจุดเวลาของเลิศเชิดของเราแล้วล่ะค่ะที่เราจะได้ทำอะไรนะคะที่ เป็นสิ่งที่ต่อยอดจากเป็นสิ่งที่ตัวตนของเราจริงๆนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยครึ่งปีหลังนะคะก็ถือว่าเลิศมากสำหรับคุณนะคะคุณเองอาจจะได้พบเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงเป็นเรื่องราวของความลึกซึ้งนะคะ ความรักเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บนะคะเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะคุณเหมือนเจอเขานี่ก็เจอปุ๊บก็รู้สึกว่าผูกพันกับคนคนนี้มากๆเหมือนเป็นคู่กรรมเก่าจากอดีตชาติย้อนกลับคืนมาในชีวิตของเราเลยนะแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นการสานสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปได้ค่ะถ้าเรามีปัญหาอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะคนในครอบครัวนะคะปัญหาต่างๆไม่ต้องตกใจค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะพูดอะไรผิดไปหมดแต่พอช่วงหลังมันกลายเป็นว่าทุกอย่างนะคะมันกลับมาเข้าที่เข้าทางกับคุณนะคะคนที่เคยเหมือนจะเป็น ปริปักษ์กับคุณเนี่ยก็จะกลับมาดีกับคุณด้วยค่ะความอดทนนะคะความผ่อนปรนของคุณนะคะ ความนิ่งของคุณนะคะความปล่อยวางของคุณนะคะจะทำให้คุณชนะอุปสรรคตรงนี้ไปได้เลยนะมันเป็นช่วงเวลาของการฝึกสติค่ะความอดทนและการควบคุมอารมณ์นะคะก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนสำหรับท่านไหนที่มีความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆนะคะมาไปๆนะคะหรือคนที่เข้ามาสร้างแรงกดดันอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะหรือมีความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ยนะคะ เหมือนบางทีเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อเหมือนกับมาสร้างความตื่นเต้นความแปลกใหม่ให้กับคุณนะคะเนี่ยเข้ามาปุ๊บปั๊บทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยโอเคนะ มันใช่เลยอ่ะมันเป็นความรักที่แบบอุ๊ยสุดๆแล้วนะคะรักล้นใจรักมากนะคะ แต่ทำไมอยู่ดีๆก็หายไปอย่างเงี้ยนะคะก็ บางทีมันอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะดังนั้นถ้าอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามาดังนั้นถ้าคุณรู้สึกแล้วว่าเอ้ยถ้ามีอะไรแบบนี้เข้ามานะ ในช่วงปีพุทธศักราช 2568 ให้พยายามตั้งรับด้วยสตินะคะว่าบางทีทุกอย่างมันอาจจะยังไม่จีรังอะไรที่มันเข้ามาดีเหลือเกินนะคะหลงไหลเหลือเกินใช่เหลือเกินเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ใช่ของจริงก็ได้นะคะดังนั้นก็เหมือนที่บอกในช่วงปีพุทธศักราช 2568 นะคะจะเป็นช่วงเวลาของการฝึกสติของชาวมิถุนนะคะความเป็นแบบใช้ชีวิตแบบ พอเพียงในแบบของเรานะคะจริงๆคุณอยู่ได้นะคะต่อยอดขยับขยายแต่ต้องเป็นปีหนึ่งที่คุณจะต้องเหมือนกับเราไม่เวอร์นะแล้วก็พอเพียงของแต่ละคนยังไม่เท่ากันนะคะชีวิตบรรทัดฐานแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแต่เอาในจุดที่เราไหวที่เรารับได้นะคะแล้วก็มันจะเป็นความสุขแบบยั่งยืนของชาวมิถุนในทุกๆอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งมาจากการลงทุนอะไรต่างๆที่มีความสุ่มเสี่ยงเยอะๆนะคะก็ไม่ได้เน้นให้กับชาวมิถุนในปีพุทธศักราช 2568 ค่ะมันเป็นปีหนึ่งที่คุณอยู่ได้แบบสบายแบบเงียบๆนะคะจะเป็นปีที่เราไม่โอ้อวดนะคะไม่ ไม่ทะนงตัวนะคะเป็นปีที่เรามีบทเรียนมาแล้วจากเห็นจากคนอื่นด้วยสังคมรอบๆตัวเรานะคะหรือเราอาจจะเคยพลาดพลั้งอะไรมาเป็นปีแห่งการตื่นรู้นะคะเป็นปีแห่งใช้ชีวิตด้วยความมีสตินะคะในทุกๆเรื่องนะเก๋เห็นชัดเลยว่าชาวมิถุนวางแผนการใช้เงินมากขึ้นรัดกุมนะคะไม่ เหมือนกับไม่เสพติดสังคมที่มาจากโซเชียลมากจนเกินไปนะคะคุณอยู่กับความเป็นจริงนะคะคุณมีดีคุณมีอะไรดีคุณก็รู้อยู่แก่ใจนะคะบางที อะไรที่ เห็นแบบฉาบฉวยจะไม่เข้ามาพิชิตชาวมิถุนได้อีกแล้วนะคะเหมือนคุณจะอยู่อะไรที่เป็นความจริงมากๆและคุณก็จะเป็นคนที่เอาตัวรอดได้นะคะในทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามากระทบค่ะ นี่ก็สุขภาพร่างกายถือว่าดีขึ้นด้วยนะคะรู้สึกว่าเป็นปีแห่งการหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างแท้ทรูด้วยนะ ดูแลตัวเองนะคะรัก ตัวเองเพราะเริ่มบางคนเนี่ยเริ่มเข้าใจสัจธรรมว่าจริงๆถึงจะมีเงินทองมากมายแต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะแล้วก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะทุกคนจะเหมือนกับดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะใช้ชีวิตตามกิเลสตามใจปี 2568 คือเป็นปีแห่งการดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ